โจมตี
An ally has been defeated.
ถอย Slayer ออกมาแล้ว
Your tower has been destroyed.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Enemy ultimate. Shut down. Enemy ultimate. An ally has been defeated. Ultimate. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Onslaught. Your tower has been destroyed. Double
โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับผม อยู่กับกับผม BlackstarOnline นะครับ หรือจะเรียกว่าผม Blackstar ก็ได้ครับ วันนี้เราหยิบตัวละครอย่าง Violet มาลงแรงกันนะครับ มาดูกันครับว่า
This power cannot be mine.
เกมในวันนี้จะดูเดือดเลือดพล่านแค่ไหนกันเชียว เราชมพร้อมกันครับ วันนี้เราเจอกับแวนด้วย ไม่รู้ว่าเราจะสู้เขาไหวหรือเปล่านะ เพราะว่าแวนเนี่ยต้นเกมเขาค่อนข้างเก่งเอาเรื่องอยู่ครับ อืมโรมมิ่งเราวันนี้ก็
Enemy has been defeated.
เอาอีกนิดมา roam ด้วยนะ เกมเลยค่อนข้างที่จะเดินลำบากนิดนึงแล้ว <laughs> อุ้ยใจเย็นครับเทนใจเย็นเทน อยู่คนเดียวอย่างนี้ก็ลำบากใจเหมือนกันนะเนี่ย
Reality.
โอ้ย roam เขาก็พยายามมาตอดผมเหมือนกันนะเนี่ย พยายามผลักผมออกไปข้างนอกอย่างเดียวเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยิงไปก่อนสักนัดหนึ่ง อย่าเข้ามา โอเค มาไล่ยิงเขาไปก่อน
กำลังไปช่วย
อยู่ในป้อมไว้ก่อนช่วงนี้ มา เมดเรามาเติมแล้ว
You can't escape my sight!
พิกซี่ฝั่งนี้ก็มาเติมเหมือนกัน เช็คในพุ่มไม่ทีครับ มันอยู่พุ่มนี้หรือเปล่า เช็คทีครับ เช็คที นั่นไง <laughs> โอ้โดนถ่ายไปแล้ว โอเค อ่ะ แวนตายไหม ตาย เออ ฟิกหนีอีก เอ้ย เทนมานี่ ขอนิดนึง ทีนึง เอ้า รอบนี้ เอาเวนละแด่
You have been defeated.
ไม่รอด เออ อีกตัวหนึ่ง
Destroy!
มา เอาใหม่ เอาพุ่งผิด ขอโทษครับ โทษโทษโทษเอาฟิกเลย เอ้ย ช่วงนี้ไม่ได้เล่นนานแล้ว ฝีมือตกไปเยอะเลย <laughs> มา
โจมตี
An ally has been defeated.
เก็บคาบ้านเลยเฮ้ย คาป้อมเลยคุณผิด
You have defeated an enemy.
สวย
โอเค
The shadows shall be my path back to glory.
อ่ะ ลมครับ เก็บเลือดได้เลยครับเดี๋ยวผมจะวาร์ปกลับบ้านแล้ว โอเคมาลุยกันใหม่ครับ
This is my true strength.
อื มเอา เทนอยู่ในพุ่มหรือเปล่าอ๋ออยู่ข้างในโอเค ป่าเราก็เอาเรียวมะมาด้วย อืม แค่ไม่มีตัวหนาๆคอยยืนให้เราก็ลำบากนิดนึงแล้วล่ะ <laughs> ต้อง
No,
รอเล่น late game อย่างเดียวแล้ว
this power cannot be mine.
late game เราน่าจะไหวนะครับ late game อีกนิดก็ค่อยตอดครับเดี๋ยวผมจะช่วยตอดด้วยอีกทีนึง ต่อสักนิดสกิดสักหน่อย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เฮ้ยคิกซี่มาคิกซี่มา ไปครับไปไปไป
กำลังถูกส่งออกไป
มา เอาเลย ยัดเข้าให้ยัดให้หมดเอาโอ้ยเทนมา อ่ะทำของนี้เสร็จแล้วจบอ่ะ
You have defeated an enemy.
หนึ่ง ตัว เฮ้ยแวนมา เอาอันอันติวืดวันเดอร์ <laughs> มามา เช็คพุ่มดีครับเมด เออเจเจเจ ลุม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 เออได้ได้ด้วยเฮ้ยแวนฟิกมาอ้าวโอเค ตันได้ไหมครับต่อให้สักนิดนึง สกิดให้หน่อยนึงอ่ะเก็บไปเลยครับ
An enemy has been defeated.
โอเค มา
An ally has been defeated.
เดี๋ยวขอวาร์ปไปเติมเลือดหน่อยดีไหมเนี่ย หรือเราเคลียร์คลิปดี เมดฝั่งนู้นน่าจะยังอยู่อยู่นะ ใช่ไหมเออสงสัยเหมือนกันเนาะน่ะเห็นไหมยังอยู่จริงด้วย อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา เก็บเลือดจากตรงนี้ก่อนนิดนึงแล้วค่อยไปเคลียร์คลิป โอเคมา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ่าจบ แล้ว
An enemy has been
ไปแล้ว
The
defeated.
ฝากที นะครับโรมมิ่ง
shadows shall be my path back to glory.
เดี๋ยวผมกลับไปเติมเลือดก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรีบกลับมาช่วย
An enemy has been defeated.
มาผมมาแล้ว
True strength.
คิวยัดยัดยัดไปก่อน ต่อไปเลย เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นในพุ่ม
An ally has been defeated.
พุ่มขวา ตรงนั้นอ่ะเออจริงๆด้วย <laughs> ตอดตอดมันครับตอดมันตอดมันที ผมจะช่วยยิง อึ๊บ ซอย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 
ต้องการกำลังเสริม
Not change reality.
เห็นเลือดแวนแล้วมันน่าตอดจริงๆเลย สักทีดิอืม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไป อืมเรียนซ่อนแอบเหรออ่ะมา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 เดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อน
You can't escape my sight!
เสียวพุ่มมากเลยครับตอนนี้เราเล่น carry เราต้องพยายามยืน safe zone ให้ตัวเองให้ มันดีๆนะดูนะขัดมา
An enemy has been defeated.
โอเคมาสี่ยัดไปเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เคลียร์ creep พอ
An enemy has been defeated.
อืม แต่ป้อมกลางเราเสี่ยงแล้วตอน นี้
Your tower has been destroyed.
คุ้มหรือเปล่าเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ได้ล่างเสียกลาง
An ally has been defeated.
ต่อเข้าให้ อ่ะแวนแวนมันพุ่งมาไม่สนแล้วอ่ะต่อให้ นิดนึง อืมหมั่นไส้แล้วฆ่าแม่งเลยโอเคจบไป เดี๋ยวผมขอวาร์ปกลับไปเติมเลือดก่อน
The shadows shall be my path back to glory.
แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวกลับมาช่วย เคลียร์คลิปให้ก่อนไหมหรือว่าจะกลับพร้อมผม
How does this feel?
โอเคมา ต่อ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 มันหน่อยเออเฮ้ยเมจเราแรงเว้ย
Who can stand against me?
ตีตีตีเอ้ย
An ally has been
โอ้ย
ป้อม
defeated.
มาบนอะไรกันขนาดนี้เนี่ย
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
The power to destroy!
เช็คพุ่มดีครับกลัวมันอยู่พุ่มนั่นไง
Can't escape my
โอเค
Your team has destroyed a tower.
ขอสักนิด อีกสักหน่อย ซอยมาซอยหน่อยเร็ว
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ซอยซอยซอยโอเค
Farewell.
ตีป้อมไหวไหม เฮ้ยมันมาแล้วอ่ะ สตาร์ทให้ตีโลมะขอบคุณครับโอ้โดนโดน
กำลังไปช่วย
An ally has been defeated.
โดนโดน ขอโทษนะเรียวมะช่วยไม่ได้ว่ะโทษทีโทษที
Farewell.
And see you soon.
เนี่ยเกลียดแวนก็ตรงนี้แหละมันซอยรวมโอ้ยขอโทษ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 เอ๊ะใจเย็น
Shut down!
อืม
Take
วิกซี่แรงเกินแล้ววิกซี่เนี่ย
There's nowhere to run!
มาเฮ้ยบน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 
ฝากดูแลป้อมด้วย
เคลียร์คลิปบนให้ทีครับขอบคุณครับแวนทำไมแวนมันมาถล่มลึกอย่างนี้เนี่ย เก็บหน่อยดิ วันเดอร์ก็มา เออได้แวนแล้ว
Ultimate!
เดี๋ยววันเดอร์แล้ว
Your tower has been destroyed.
มา ลุมเลย เออ
Shut down!
ได้ไงวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อืม
ระวัง Dark Slayer ให้ ที
Your tower has been destroyed.
ไป dark เหรอครับ ไหวเหรอไปไหม
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อืมแต่ป่าเราไม่ยอมไป dark อะต้องรอก่อนอะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Burning darkness!
ไม่น่าไหวนะมันน่าจะอยู่พุ่มนั่นน่ะเห็นไหมน่ะแอสติกอยู่ตรงนั้นน่ะ
Power cannot be mine.
เดี๋ยวมา
An enemy has been defeated.
อ่ะรอดไหมไม่น่ารอด
An ally has been defeated.
โอเคเดี๋ยวผมไปขโมย buff เลย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อืออืออือ สักนิดนึง
Your tower has been destroyed.
ขอขโมย buff หน่อย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ขอหน่อยโอเค ผมไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว <laughs> ขโมยของเขาพอละเอ้ยล่างล่างล่าง
The shadows shall be my
เดี๋ยวขอกลับ warp ไปเคลียร์
ถอย
creep ล่างก่อน
back to glory.
เอ้ายีน่าไปแล้ว ไม่เป็นไร กลับมาเติมเลือดแล้วกันทั้งๆที่เลือดเต็มอยู่เนี่ยแหละ <laughs> อ่ะ
Forgetting
เดี๋ยวผมไปช่วยครับแป๊บนึงนะ
does not change reality.
เอ้าทำไมวันเดอร์ชอบลุยแบบนี้เนี่ยอืออืออือโอเค ได้แล้วอ่ะ
You have defeated an enemy.
ได้คลิปก่อน
You can't
ที่มังกรอยู่เนี่ยอืมเฮ้ยคิกซี่มา ขอสักนิดโอ้ <laughs> เออเราเริ่มยินแรงแล้วเว้ย
รวมตัวระวัง Abyssal Dragon
พุ่มนี้ ถอดอยู่นะมี อยู่
Flowing within me.
มาตี dark ครับมาเรามีโอกาสตี dark แล้วต้องรีบตีปึ๊บปึ๊บช่วยเขาตีก่อน
Holy Dragon has been defeated.
โอเคได้ dark เอ้า เราได้อีก
Slayer has been defeated.
ปล่อยไหนดีครับเนี่ยหืมอืมบนก็อยากปล่อยนะแต่เดี๋ยวดูก่อนดีกว่าเผื่อทีมเราเสียเปรียบตอนไฟขึ้นมาจะได้เรียกตอนนั้นเลยอืออือ
This feeling. Why does it feel so familiar?
อืมอ้าวไปไหนครับโรมเช็คพุ่มให้หน่อยสิโรมอุ้ยอืมนั่นไงโอ้ย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เสียเปรียบเลยพอตายครั้งหนึ่งเนี่ยเฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นอย่าพึ่งรอก่อนได้ไหม
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ได้ดาบแดงตอนนี้อีก นิดนึงทวงทวงหน่อยทวงหน่อยเคลียร์ creep เคลียร์ creep ก่อนแป๊บนึงมาตี creep ก่อนเลยไม่สนใจเอามาดิมาดิลุยเต็มที่เต็มที่ใจเย็นพี่
Double
ขอต่อสักนิด
สุดยอด
อีกสักหน่อยอย่าพึ่งพี่รอด้วยขอหน่อยขอตัวที่สามหน่อยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันเล่นพุ่มแล้วอือ
ถอย
ไม่ต้องตามนะอย่างเงี้ยคงตามยังไงก็คงไม่ทันแล้วครับเนี่ยอืมออกเลยดีเออแดงดีกว่าเนาะน่าจะโอเคกว่า
เคลียร์ creep เลนมังกรที
No, this power cannot be mine.
เกมเนี้ยเราค่อนข้างเสียเปรียบในเรื่องของอ่าตัวคือเราไม่มีตัวหนามายืนให้อะมันเลยค่อนข้างจะเสียเปรียบตรงเนี้ยแต่ถ้ายืนโซนกันดีๆก็น่าจะรอดกันได้อยู่นะเพราะอีกนิดเอง skill มันก็ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญพอสมควรครับเนี่ย
Witness my powers!
มาตอนนี้เหมือนเราก็เริ่มที่จะรวยกว่าตัวอื่นๆแล้วเงินเราก็นับเยอะแล้วเช็คพุ่มทีครับอีกนิด
This
เออแถวๆนี้แหละ
is my true strength.
มันน่าจะอยู่กันเยอะน่ะน่ะน่ะเทนอยู่ข้างหลังครับน่ะอ่ะเดี๋ยวผมช่วยยิงให้อีกนิดไหลหมดอีกนิดใจเย็นเพื่อนถอยก่อนเดี๋ยวผมช่วยต่อให้นิดนึงเฮ้ยอีกนิดโอ้ไม่เป็นไรล้างแค้นให้มา ยัดเลยอีซี่อ้าวตาย
Has been defeated. Enemy has been defeated.
<laughs> ใจเย็นใจเย็นโอเคเทนมานี่เอออีกตัวหนึ่งมาแอสติกสักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่งขอขอบคุณครับ
Double kill.
อ้าวหายหมด <laughs> โอเคน่าจะเอ็นได้แล้วมั้งอ่ะดีบ้างครับโอเคดีดีเลยดีเลย
Destroyed a tower.
น่าจะจบแล้วล่ะเออจริงมันใส่ skill คุณทั้งหมดเลย
Destroyed a tower.
<laughs> โอเคครับก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับคือช่วงนี้งานมันค่อนข้างเยอะเลยไม่ได้มาลงคลิปให้แต่ก็จะพยายามลงให้นะครับจะพยายามนะถ้ามีเวลาอ่าแล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะตอนนี้ด้วยนะครับที่อ่าขึ้นมาเป็น ยี่สิบเอ็ด คนแล้ว <laughs> ก็ดีใจมากๆครับที่มีคนชอบมีคนติดตามรวมไปถึงคอมเมนต์น่ารักๆก็ขอให้ถึงแสน sub ล้าน sub เร็วๆด้วยแล้วกันนะก็สาธุจริงๆครับ <laughs> ขอบคุณนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
벅찬 호흡과 힘에 겨운 하루하루가 오히려 날 살아있단 말하고 있어. 그렇게 다 포기하라 다그쳤지만 내겐 아직 꿈이 있어. 조금 더 높이 날아오른다. 한 번 더 간절한 바람으로 숨차게 달린다. 걸음걸음마다 내일의 꿈을 꾼다. 내 손을 잡는다. 운명에 맞설 그날 처음처럼 이곳에서.